สวัสดีครับสำหรับซีซั่นที่สองของผมในปีนี้ก็ ก่อนอื่นก็คือถือว่ายังโชคดีที่ได้รับใช้ ChiangmaiFC ของเราต่อนะครับก็ แล้วก็โชคดีที่มีรุ่นพี่ที่เหมือนเป็นครูของเราเหมือนมีประสบการณ์มาช่วยทีมได้ในปีนี้มาสอนน้องๆ ก็ผลงานโดยรวมของทีมก่อนนะครับของทีมก็ ตอนนี้ผมคิดว่าเริ่มจะปรับจูนและพัฒนาช่วยช่วยเด็กๆในปีที่แล้วและตัวผมด้วยกำลังเริ่มก้าวขึ้นมาแล้วผมว่าในเลกสองเนี่ยน่าจะ ทำผลงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ วันนั้นที่แพ้ ทุกคนรู้สึกว่าเสียดายแต่ไม่ได้เสียใจผมคิดว่าวันนั้นเราทำหน้าที่ได้ดีมากๆในแต่ละในแต่ละส่วนของแต่ละคนนะครับ จังหวะที่มีโอกาสได้ขึ้นไปยิงแล้วยิงชนคานนะครับก็เสียดายอยู่นิดนึงครับเพราะว่าถ้าลูกนั้นมันเข้าไปก็อาจจะทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็สถานการณ์อาจจะดียิ่งกว่านี้ครับ เรามีโอกาสเยอะนะครับแต่แค่เปลี่ยนสกอร์ไม่ได้เราก็ต้องมาพัฒนาตรงนี้เพิ่มเพื่อที่จะเจอกับอุทัยในแมตช์ต่อไปว่า ยิ่งเรามีโอกาสเยอะแต่เราทำไม่ได้มันยิ่งแบบทำให้เรากระหายที่อยากเล่นเพราะว่าเราทำได้ดีแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้แมตช์เนี้ยผมแมตช์ที่เจออุทัยผมมองว่าเรากระหายที่อยากได้ประตูมากๆครับ สำหรับคู่แข่งนัดต่อไปนะครับอุทัยธานีนะครับเขาผมมองว่าเขามีจุดแข็งในเรื่องเกมรุก แต่ผมมองว่าถ้าเรามีสมาธิไม่ประมาท เล่นในบ้านเราด้วยความกำลังใจความกระหายที่เราอยากจะชนะด้วยแฟนบอลด้วยผมคิดว่าเราน่าจะเก็บสามแต้มในบ้านได้ครับ สำหรับสามแต้มนะครับที่ห่างจากพื้นที่เพย์ออฟก็ เหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ได้ยากมันอยู่ผมว่ามองที่ทีมเราดีกว่าถ้าทีมเราทำผลงานได้ดีมีสมาธิหรือว่า ช่วยกัน แล้วก็เก็บสามแต้มไปเรื่อยๆโฟกัสแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ผมว่าเราขึ้นพื้นที่เพย์ออฟได้แน่นอนครับ ก็อยากให้แฟนบอลนะครับเข้ามาชมกันเยอะๆมาให้กำลังใจ ด้วยเป็นเกมแรกของเลกสองด้วยเราก็อยากได้กำลังใจ อยากได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลช่วยกระตุ้นช่วยเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองช่วยให้เราเก็บสามแต้มในเกมนี้ครับ ฝากติดตามเพจสโมสรด้วยนะครับแล้วก็ ไลน์ Shop ของสโมสรนะครับขอบคุณมากครับ